It's clear to see from up here.
สวัสดีครับเพื่อนๆ
The world seems small.
วันนี้ ผมพามาเที่ยวโบราณสถานอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ก็คือวัดห้วยสะพาน เป็นอีกหนึ่งวัดนะครับ ที่ ก่อสร้างมาตั้งแต่รัตนโกสินทร์ตอนต้นนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันว่ามีความน่าสนใจขนาดไหน นี่นะครับ ก็ อยู่ฝั่งตรงข้ามนี่เอง ช่วงนี้โควิด ก็ถือว่าค่อนข้างหนักเลยนะครับ ก็เลยไม่ได้ลงคลิปอะไรต่อเนื่องเลยอะ่ะ มัวแต่กักตัวเองอยู่ ก็ ถ้าหากว่าจะพามาเที่ยวได้ก็คงมีแต่วัดนี่แหละครับ ที่เขายังไม่ปิด ก็อย่างที่บอกนะครับว่าจังหวัดกาญจนบุรีนี้เป็นจังหวัดเก่าแก่ เป็นจังหวัดหน้าด่าน สถาน โบราณประเภทนี้ก็มีอยู่ กว่า10 วัดนะครับ
Meant to be in the great outdoors, forever free.
จะเห็นว่า นกพิราบนะครับมีค่อนข้างเยอะมาก และโบสถ์ก็ปิดนะครับเราก็คงจะเข้าไม่ได้ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ โอ้โหนกพิราบเยอะมากครับ ดู
Seems small.
สำหรับ วัดห้วยสะพานนี้นะครับ ได้ชื่อว่า เป็นวัดที่มีศิลปะ งดงาม ซึ่งเป็นศิลปะโบราณนะครับ ซึ่ง หาชมที่อื่นไม่ได้ด้วยนะครับ ลวดลายก็จะผสมผสานคล้ายๆกับ ศิลปะไทยแล้วก็มีจีนปนเข้ามาด้วยนะครับ จากลวดลายที่เห็น วัดห้วยสะพานนี้อยู่อำเภอพนมทวนนะครับ มาง่าย มีป้ายบอกชัดเจน เป็นวัดโบราณตั้งแต่สมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น อายุก็ น่าจะประมาณเกือบๆ300 ปีนะครับ
To see the truth around you from a distance.
ก็ถือว่า เก่าแก่พอสมควร
You and me, we're meant to be
หน้าต่าง ก็จะมีเหล็กดัดอะไรเสริมเข้ามานะครับ
forever free.
เพื่อป้องกันการโจรกรรมพระพุทธรูปโบราณที่อยู่ข้างใน
Meant to be in the great outdoors, forever free.
ก็จะพาชมบรรยากาศ รอบๆช้าๆนะครับ วันนี้แดดดีลมเย็น
Like a bird on a tree, I'm just sitting here. I got time, it's clear to see. From up here, the world seems small.
ด้านนอกก็จะเป็นป่านะครับ ป่ารกเลย
Together, it's so beautiful. You and me, we meant to be in the great outdoors, forever free.
ก็เห็นได้ชัดนะครับว่า ลมค่อนข้างแรง
Take a step back.
นี่เป็นอีกหนึ่งสถานที่โบราณนะครับที่เราควรจะ อนุรักษ์เอาไว้ให้ ลูกหลาน
You can tell.
เป็นอีกหนึ่งโบราณสถานของจังหวัดกาญจนบุรีที่น่าสนใจครับ
To be.
ซึ่งช่วงที่โควิด ระบาดหนักแบบนี้ ก็คงจะได้ แนะนำสถานที่ โบราณสถานแบบนี้ กันมากขึ้น เพราะ มันเป็นสถานที่เดียวนะครับที่ยังไปได้อยู่ตอนนี้
Forever free.
ยังไงชอบคลิปนี้ก็ ช่วยกันกดติดตามด้วยนะครับ
Like a bird on a tree, I'm just sitting here. I got time, it's clear to see. From up here, the world seems small. We can sit together. It's so beautiful, you and me. We meant to be in the great outdoors.
ยังไงคลิปนี้ก็คงขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เพราะว่าก็คงไม่มีอะไร ซับซ้อนหรือว่า มีอะไรมาก ไปกว่านี้นะครับ สถานโบราณสมัยก่อนก็อย่างที่รู้กันพื้นที่ไม่มาก ไอ้ที่มีเยอะก็คือ เรื่องราวและก็ประวัติศาสตร์ เจอกันคลิปหน้าครับ
Take a step
สวัสดีครับ
to see the truth around you. From a distance you can tell.
You and me were meant to be in the great outdoors, forever free.